โอเคน่าจะใช้เวลาเข้าสักพักหนึ่ง
ใช่
ตอนนี้ก็รอไปซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดที่เกาะแรก
ใช่เพราะว่านี่ไม่ได้เล่นไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากตั้งแต่แบบว่า King Road เป็น King แบบอันต้นๆอ่ะเออ
ใช่ แล้วตอนนี้คิงรถก็ใช้ตกอันนี้เมกาได้
ใช่เหรอคือตอนนี้ King Road มันน่าจะตกอันดับไปแล้วป่ะ
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกตอนแรกมัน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 ตกไปเลยเว้ยมันมันมันเป็นเบ็ดที่ง่อยมากๆเว้ยคิงรถอะตอนนี้คือมันปรับมาใหม่ด้วยความที่เมกาแล้วนะตอนแรกนะเวเวเวทอะน้ำหนักมันอะมันคือประมาณหมื่นหมื่นกว่าๆใช่ไหม
เออ อ่า
ตอนนี้อะเมกามันปรับให้เป็นห้าหมื่นไงแล้วไอ้เบ็ดเจ็ดแสนห้าเนี่ยเบ็ดเจ็ดแสนห้ามันรับน้ำหนักได้แค่สามหมื่นไงแล้วมันมันเลยไม่สามารถตกเมกาได้คิงรถคิงรถมันเลยติดติดขึ้นมาอีกรอบไง
อ่าใช่ อ๋อ อ่า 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 อ๋อ
นี่แหละ
อ๋อแล้วตอนนี้คิงรอสมันสามารถเท่าได้เท่าไหร่มันตกได้เท่าไหร่
คิงรถเหรอมัน infinity ดิตกได้เท่าไหร่ก็ได้
อ๋อโอ้โอเค
เอ้าเหลือเวลหนึ่ง เฮ้ย
อะไรเฮ้ยอ้าว
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเหลือเวลหนึ่งก็เดฟ้า
อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมเบ็ดกูเป็นเบ็ดปกติอ่ะเอาเบ็ดกูกากเลยอ้าว
อ้าวเฮ้ยทำไมเหลือเวลหนึ่งเข้า พี ไอดี
เบ็ด
ไหมน่ะอ่าเข้า พี ไอ ดี วะ
ไอดีถูกแล้ว ตอนนั้นก็เต้นไอดีดี
ใช่เหรอ ทำไมโดนโดนรีเวล
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวได้ไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมเหลือแค่นี้โดนเกมรีเวลเดี๋ยวไม่เป็น
เอาแล้วตอนนั้นกัดเป็นปะ ไม่
เรียบอ้าวโดน
เกมรีเวลแล้วมันแล้วมันเกมรีเวลแล้วมันรีไอ้นี่กูด้วยเหรอ
ใช่มันน่าจะรีรีของมาเลยเหรอเบ็ดอะไรพวกนี้หายไปเลยเหรอ
เอาแล้ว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 ทำไมกัดไม่เป็นแล้วทำไมกูเป็นเนี่ย
ไม่รู้โอเคเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวพาไปตกปลา
ไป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 
โอเค
ไปไปไป
เดี๋ยวพาไปตกปลา
หายหมดละ
โอเค อยู่ไหนเนี่ยอยู่เกาะไหนเนี่ยน้องชาย
โอ้ my god
โอ้โหเกาะใหม่เดี๋ยวไปเกาะใหม่ เดี๋ยวพาไปดู
เออ
แต่ไม่มีปลาเนี่ย หรือหรือให้ปลาไปซื้อคิงรถดีวะแต่ปลาไม่มีแล้วอ่ะซื้อไปหมดแล้ว
ทำเอาปลามาให้เราซื้อเบ็ดเจ็ดแสนอ่ะเออแล้วเราก็จะมาเล่นเราสัญญาเลย
โอ้โห
อุ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย my god
ฉลามวาฬ
เอ้ยเดี๋ยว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  ตัว
เออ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 เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
จะตกไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเขาทำดีขึ้นนะเราแบบมันตกเรือยากดูดิ
ใช่ เซตดาวเดี๋ยวไปเกาะใหม่ อันนี้คือเกาะมันจะมีเพิ่มมาตั้งแต่การเลิกเล่นมาใช่ไหมมันมีเพิ่มประมาณ
ฮะ กินหรือเปล่า
สามหรือสี่เกาะนี่แหละเพิ่มมา
อืม
ไม่ใช่ดิสามไม่มีมีเพิ่ม
แล้วแต่ละเกาะมีจุดเด่นยังไงเนี่ย
มี มีเกาะใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเอาเกาะที่อันเนี้ยนะมันจะมีฟอสเคนฟอสเคนนี่จะเป็นเกาะที่เรียกว่าไงดีจะมีจุดมันจะมีปลาที่ตกได้ราคาดีมากและฟาร์มที่ดีมากคือปลาทอง ซึ่งปลาทองอ่ะเมื่อก่อนใช่ไหม มันจะตกดีแบบดีมากๆเลย คือแบบคนส่วนใหญ่จะไปตกกันเลเวลห้าร้อยได้ที่นั่นกัน ส่วนเกาะนี้เกาะนี้มีความสามารถพิเศษเอ้ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็เอ้า
อืม เออ
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยมันโดนน้ำวนผมโดนน้ำวนเมียวอย่าตายนะเดี๋ยวนะ
เออเขาอัปเดตเขาอัปเดตฉลามบุกเหรอวะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้มันจะเป็นอีอันนี้อีเวนต์ของเกาะใหม่มันมันทำกับดักไว้ผู้บุกรุกแล้วก็เรียบร้อย
เอาแล้วแล้ว แล้วกูแล้วกูควรทำยังไงเนี่ย
ว้าย แย่ละจะช่วยยังไงดีเนี่ยเห็นเลย
ไปทางไหนวะ
เฮ้ยมันจะหมดหลอดไปเนี่ยทางนี้ทางนี้
มันกระโดดมันก็รีปะ
มันมันเหลือกี่หลอดอันนี้เหลือเหลือเยอะไหม
ไม่เยอะ
ตรงมาทิศทิศไอ้เนี่ยทิศอะไรไม่รู้อ่ะเข็มทิศมันเบี้ยวแล้วอ่ะเห็นเกาะยังเห็นเกาะยัง
ยังไม่เห็นเลย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ด้วย อ๋อเห็นแล้วโอ้ยไกลมาก ไกลมากไกลมากโอ้กูตายอย่างเงี้ยกูว่า
เฮ้ยทัน ทัน
ก็ตันก็เฮียแล้วอ้า
ทันไหม
ฮัลโหล
<laughs> ตาย
สิ้นใจ โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ
นี่มาแล้ว ขึ้นมาเลย ชึบโอเค คือไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น
มันมานั่งได้สามคนเลยเหรอ
นั่งได้สองคน
อ๋อ
แต่ทำทำที่ใช่ไหมวางให้นั่งได้สามคนไง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตกเมกาเลยดอนกัน
อืม ซึ่งกูไม่มีปัญญาจะตกโอ้ย
<laughs> เดี๋ยวให้ไป เดี๋ยวให้ให้ไปยืนดูไงตกเมกา
อ๋อโอเคโอเคไปไป
เออ
โอ้ดูมีมิติขึ้นเยอะจากแต่ก่อนมาก
นี่ ใช่ นี่เดี๋ยวพาไปนี่ คือเกาะนี้มันจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเกาะนี้นั้นมันสามารถมีมีมันมีที่คราฟเบ็ดด้วยและแถมเกาะนี้เป็นเกาะแรกที่มีสลิงเลย
เอ้
นี่
เยเคโคเฟียว
เท่มาก เดี๋ยวรอดูเมก
ทำไมกูเร็วจังวะ ไป
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปที่ที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปเปิดประตู มันเป็นประตูที่ไว้คราฟเบ็ด ตามมานี่ตามมานี่
เสียงเต่าโหยหวน
นี่ <laughs> อยู่ไหนเนี่ย นี่นี่นี่มาตรงนี้ โดดโดดแล้วก็โดดลงมา โดดมาตรงนี้ นี่โดดมาตรงนี้นี่อยู่นี่นี่ โดดลงมาถึงไหมโอเคแล้วอีกคนนึง
อ่า
อีกตัวนึงอยู่ไหน แต่ต้องให้ของอ่ะเหมือนประตูมันจะเปิดไปแล้วนะ มาตรงหลังน้ำตกอ่ะ ใช่แม่
ปึ๊บโอเคได้ได้เข้าไปได้แล้ว
อะไร อะไร โอเคขออนุญาตอ้อมแป๊บนึง โอ้โห เดี๋ยวพาไปเปิดประตู มิติไอ้ที่จะเปิดประตูคาเบ็ดซึ่ง ไม่รู้ว่าเปิดไปก่อนแล้วกันค่อยนี่ <laughs> ถึงจะยังไม่มีของแต่ก็เปิดไปก่อน โอเค ชึบ มาแล้ว นี่มานี่ แต่ต้องให้ของไปเปิดประตูเองนะ เพราะว่าเปิดไปแล้วมันเปิดไม่ได้ กดเชือกมาเลย
โอเค
สไลด์ลงมาเลย เชือก นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะ ประตูเห็นเห็นประตู้ปะเห็นประตูปะมันยังปิดอยู่
โอ ย อืม
นี่แหละ
เล่นใหญ่เกิน
เดี๋ยว นี่แหละ แล้วมันต้องใช้ของที่ทำให้ที่ทำให้เปิดประตูได้
โอเค
ซึ่งไม่แน่ใจว่าของมันอยู่ครบไหมนะ ไม่แน่ใจว่าของอยู่ครบไหม ไปก่อนปึ้งสีฟ้า สีฟ้านี่ไอ้สีฟ้าแล้วก็ ไม่ใช่ไม่ของไม่เปล่า ไม่ของไม่เดี๋ยวไม่ของไม่ตกตัวที่มันต้องตกของที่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  อยู่ไหนกันหมด หายไปไหนกันหมด ทั้งเต่าทั้งกัน แต่กันอยู่ที่เดิม
นี่ไง อยู่อยู่ที่เดียวกันอยู่ที่เดิมเราอ่ะอยู่ใต้ดินอ่ะ
อยู่หมดเลยเหรออยู่กันหมด
เต่าอ่ะ
อยู่กันหมดเลยเหรอ
ก็มีแค่เต่ากับเราที่อยู่ตรงเนี้ย
อ้าวแล้วอีกแล้วกันอยู่ไหน เดี๋ยวไปหาของเปิดประตูหนึ่ง หินเขียวรู้รู้รู้ที่หาอยู่แต่หินแต่หินส้มมาดิ มันต้องใช้ของเยอะพอสมมันต้องใช้สุริยุปราคา ซึ่งมันสองแสนห้า พูดง่ายๆก็คือไม่มีตังค์
ซึ่งกูมีอยู่ร้อยแปดสิบ
<laughs> ร้อยแปดสิบ
เออจริงๆมีสองร้อยแต่โดนหักเพราะตายไปเมื่อกี้ยี่สิบบาท
จมน้ำ
กูจะบ้า
บุ๋งเลย ฮะ อะไร
เนี่ยมีคนมีคนอยู่ใต้ดินอีกคนหนึ่งอ่ะ คิงแคทอะคิงแคทอยู่ใต้ดินอ่ะ
อยู่ใต้อยู่ใต้ดินอยู่อยู่ที่เดียวกันหมดเลยเหรอตอนนี้
ใช่ตอนนี้อยู่สามคน
เอาแล้วกูกูก็อยู่คนเดียวโอเคเดี๋ยวลงมาหนึ่ง เราตะครู่แป๊บเดี๋ยวลงไป อันนี้คือ
กีเจอร์
เฮ้ยอุปกาบาตมาก็พอดี อุกกาบาต ให้อะไรมาโอปอเหรอ โอปอ
โอปป่ะ
เหมือนจะลืมล็อกไว้หรือเปล่า มันแต่บอกก่อนในนั้นเอ้ยยังไม่บอกดีกว่าว่าในนั้นมันมันทัอันนี้นี่ได้ มันมีสิ่งพิเศษ โอเค
โอเค เอ้ย
เฮ้ยแต่แต่แอบเสียดาย
นี่ไงเขามีสีฟ้าเขามีสีฟ้าสีม่วงอ๋อแต่สีฟ้าสีม่วงแกก็ใส่ไปแล้วปะ
โดนรีเวล สีฟ้าสีม่วงใส่ไปแล้วเหลือสีเขียวกับส้ม
ใช่ไหม
ลงไปที่เดียวกันก่อน ชูบ
เดี๋ยว
แต่ต้องยืนแต่ต้องยืนแต่บอกไว้ก่อนนะว่า
เขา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 ใส่สีเขียวไปแล้วเหลือส้มเหลือส้ม
<laughs> ไม่มีส้มแน่เลยเดี๋ยวมีไหมน่าจะมี
เพื่อนทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ
เฮ้ยไม่ได้
<laughs>
ไปเรียกร้องกับทาง
เกิดแล้วใช่เหรอเมกาเกิดแล้วเหรอ
แอดมิน ใช่มันขึ้นเมื่อกี้ ไปดิ
เอ้ยนี่ไงเมกาเกิดแล้ว
เออตรง
โอ้ย
รอด้วยรอด้วย
ตรงไหนดู
รอด้วย
มาเร็วมาเร็วเข้ามา
รอด้วย มาแล้วมาแล้ว
เมกาเกิดแล้วเต่าเบ็ดเต่าน่าจะตกได้ เดี๋ยวใช้ King Rod ก่อนเพราะว่าต้องใช้ King Rod ในการตกเมกา
รอด้วย
เดี๋ยวเปลี่ยนเรือดีกว่าจะเดี๋ยวเปลี่ยนเรือเปลี่ยนเรือให้อันนึงขึ้นขึ้นมา
แล้วเรือ เอ้ย
โอ้ยจมน้ำ
เอ้ย
อยู่ไหนมาอยู่ไหนเออมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใช้เรือนี้ตกเมกากัน นี่เรือนี้ไปเรือเหลืองเสื้อใจ ขึ้นเรือมาขึ้นเรือมา ภารกิจของเราคือเมกาโลดอน
Let's go
เต่าตอนนั้นมีสามคนที่ตกได้กับอีกคนหนึ่งที่มาอันนี้ เรียกว่าไงดีมามานี่กัน
อืม
มาตกปลาเล่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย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 
พุ่งเลย
โอ้ย
อะไรกันเนี่ย
มัน
กูตัว
โคตร
เกิดมา
บักเอะ
อันตราย
เห็นเห็นใช่ไหมถ้าถ้าอันไหนคล้ายๆพายุบอกเลยเนาะ นี่ไง นี่เมกาโลดอนฮะ
ไม่เห็นจะเหมือนเลย
เอาอะไรมากกับลีเอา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 อะไรมากกับเกมนี้พี่
กางเกงมา
เออ
โอ้
โอ้ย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 
ไม่ปกติละเนี่ย อินเทอร์เน็ตเมกาโลดอนไปเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเมกาตกได้หลอดจะลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ฉันจะรอด
ย้ำว่าถ้าตกย้ำว่าถ้าตกได้หลอดจะลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะลดความเร็วแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าแปดห้าคือปลาก็คือมันจะไปจะเป็นโหดมากๆเลยคือง่ายๆใครเห็นใครคนนึงแบบหัวสีลุ้งอะไรอ่ะนั่นแหละก็เตรียมตัวนี่ได้เลยเตรียมตัวให้กันละ เฮ้ยต่อได้นี่
ใช้ใช้เหยื่อดีใช้เหยื่อดีมีเหยื่อดีอยู่แปดอัน
คือครูใช้เหยื่อแดงนะ <laughs> ซีวิเคิล <laughs> อยากจำซีวิเคิลได้ป่ะ
อ๋อจำได้ เป็นของในตำนาน
สาหร่ายทะเล
ของสำหรับวัยรุ่นสร้างตัว
หนึ่งในสามคนเนี้ยมันจะมีคนที่แบบอันนี้แต่ดูแบบว่าใครจะได้
ซึ่งไม่ใช่กู คือ
ถ้าเต่าสุดได้เต่ามันต้องยื้อลองซื้อสภาพยื้อลองซื้อสภาพเบ็ดเจ็ดพันยืนยื้ออยู่
ขอสิบนาทีอ่ะน่าจะได้อยู่
ไม่
มันมีทุ่นใหม่นะเออมันเพิ่งตกแล้วทุ่นเพิ่งหาได้มาเป็นทุ่นนี่เนี่ยเห็นปะ วานตัวน้อย
ไอ้ที่มันเป็นแบบปลาดำๆแล้วมีเลขแดงๆบนหัวนี่มันคืออะไร
อะไรนะ มันคือ stack ที่ตกที่เราตกได้ปลาก็คือตกตกได้ต่อเนื่องแบบไม่ไม่พลาดอ่ะ
ที่มันเป็นปลา อ๋อ
คือตกได้ต่อเนื่องแบบไม่ไม่พลาดเลย อุ้ยเหลืออันเดียวแล้วไม่จริงอ่ะ กินเหยื่อช้ามากๆกินเหยื่อช้ามากเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยเอาไปเนาะเอาไปไม่ได้
เฮ้ยลดแปดสิบห้า speed
เฮ้ยเฮ้ยยื้อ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 เฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยหลุดไปเนี่ย
อุ้ยจะหลุด
ดีดดีดดีดเลยเหรอ
หลุดได้เฮีย เออดีไอ้เฮียไม่ได้
เฮ้ยมันคืออ๋อมันเป็นอ๋อเป็น phantom อ่ะ
ใช่เหรอ
ดีด phantom นี่คือมันไม่ได้เหมือนปลา mega มาไงเป็น phantom ขนาดนี้เลยเว้ย เฮ้ยยังไม่ mega ตอนนี้เม mega ยังไม่ติดนะ เฮ้ยแต่คิดแต่เมื่อกี้กันกันตกแล้วหลุดแสดงว่ามันต้องดีดหนักมากๆแน่เลยว่ะ
คือกูว่าเนี่ยเอาเรือไปขับชนในปลาฉลามที่แม่งว่ายๆวนๆอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วกูว่ามีโอกาสได้มากกว่ากูมาตกอีก
<laughs> ยังไม่ตอนนี้คือยังยังไม่มีปลาเฮ้ยมาละเฮ้ยลบแปดสิบเฮ้ยลบแปดห้าลบลบแปดสิบวะเอ้ยการรู้ว่าเราตกได้ mega มี cutscene เนี่ยนะเฮ้ยดีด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 
อืม
เฮ้ยอันนี้อะไร
ต่อได้จริง
ได้เหรอ ลบเท่าไหร่
ของกู ลดลบห้า
โอ้ยไม่ใช่ละแสดงว่าอยู่ที่กูดิลบแปดสิบอะ มันเป็นบล็อกที่ช่วยให้โอ้ยเดี๋ยวพูดพูดไม่ทันขาดคำมันนิดเดียวเดี๋ยว
ของใครมีแบบแท่นแท่นติดไฟด้วยเหรอไม่ได้แล้วเหรอ
เรียบร้อย
ไม่เหรอ
เรียบร้อยไอ้ ancient ไอ้เหี้ยได้ ancient เฮ้ย cutscene cutscene เฮ้ย cutscene
อ้าว ไหนอะยังไม่เห็นมีคัสซี่เลยอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นว่าขยับแต่ไม่เห็นตัวปลาอุ้ยเห็นแล้ว
ไม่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 กูมี นี่ เหี้ย
my god เวอร์มากโอ้โหติดแกรมสุดๆเซรั่มนารามากว้าว
เหี้ย
amazing
เฮ้ยเริ่มหนาลา เรียบร้อยฮะเราได้แล้ว
ไหนไหนถือดิถือดิ
เมกา
ถือถ่ายคลิป ปกคลิปเลยปกคลิปโอ้ my god โอ้ my god
โอ้
ทำไมจมูกมันเหมือนหมูอย่างนั้นวะ
แล้วคือคือ
เหมือนฮัสกี้เลย
เชีย เฮ้ยให้ให้เต่าดีกว่าเอาวะเต่าเอาวะ
เอาเอาหมด
<laughs> เอาเมกาเหรอเฮ้ยเอาตัวนี้ไปดีกว่าอันนี้น้ำหนักต้องหกหมื่นแปดเอาหกหมื่นหนึ่งแล้วกัน นี่ตัวนี้ไป เก็บไว้นะไอ้เหี้ยมันหายากไม่ต้องขายหรอก
ไหนวะ
นี่ไงเซตไปแล้ว <laughs> เฮ้ยจะตกน้ำ ชิว
เฮ้ยมันว่ายได้ด้วยวะ ว่ายน้
ใช่มัน มันว่ายได้มันว่ายได้
ขึ้นเรือมา
ว่ายได้ว่ายได้
<laughs> วายวายได้ไง อะไรเนี่ยขึ้นมาโอเคเป็นไงครับผมนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะนะก็พาเพื่อนมาเปิดประสบการณ์นะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือเพื่อนโดนรีวิวนะครับผมนะใครอยากให้เพื่อนผมเล่นต่อนะก็กดไลค์มาโอเคพูดแค่นี้แหละเออ
ำใช่ครับกดไลค์ประมาณล้านไลค์ผมถึงจะเล่นต่อเนี่ย
<laughs> ร้านอะไร
เออ
ถ้าตกอ่าถ้าคลิปนี้นะผมผมพูดก่อนนะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ครบเจ็ดวันใช่ไหมถ้าเจ็ดวันแล้วคลิปนี้ยอดวิวเกินสองร้อยวิวแล้วกดกดกดไลค์ประมาณเกินสิบไลค์เออเดี๋ยวผมพาเพื่อนมาหาเมกาต่อ รอบนี้รอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้กับฟาร์มอย่างดีเลยโอเคไหม โอเคไหมโอเคไหมโอเคนะอ่าโอเคถ้าคลิปนี้เกินเกินเกินสองร้อยวิวแล้วก็คนกดไลค์เกินสิบเดี๋ยวพามาอีกรอบ
โอเค
โอเค
จัดมาจัดเลย
โอเคแล้วก็อีกคนนึงเดี๋ยวพามาเดี๋ยวพามาสองคนเลยถ้ามันว่างสองคนนะเออเดี๋ยวพามาสองคนเลย โอเคคลิปนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่ทุกคนโอเคกดติดตามด้วยจะหมื่น
ได้ สวัสดีครับ
sub แล้วใกล้จบปีนี้แล้วขอหมื่น sub เถอะโอเคไปแล้วนะเจอกันบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย